มาแล้วมาแล้วนี่มีรถสวยๆ มาแนะนำกับคันนี้ Ford Ranger สองจุดสอง XLT นะครับ จัดไปได้เลยนะ ตัว hi-rider ปี สองพันยี่สิบ สีขาวกระบะ สี่ ประตูเกียร์ออโต้กับสไตล์เมกันอ่านะครับนี่รอๆเท่ๆเลยนะครับ นี่สวยนะ ผมว่าในแบรนด์นี้นะ ใครที่ชื่นชอบอยู่หรือใครที่กำลังมองหาในตัวของรถกระบะแบบดีไซน์สวยๆ ฟังก์ชันให้มาครบๆนะครับ แล้วก็ภายในห้องโดยสารแบบตกแต่งรายละเอียด detail มาจัดๆแบบนี้ ผมว่าคันนี้ไปคุ้มค่าจริงๆนะครับ ผมล้อเขานี่นะ สวยงามแล้วก็ยางจัดในตัวของยางเป็น all terrain มาให้ด้วยนะครับโยโกฮาม่านะนี่วิ่งได้ทั้งในเรื่องของขรุขระแล้วก็ในเรื่องของทางเรียบจัดการให้ได้ แล้วก็เรื่องขอบกระจกต่างๆนะครับผมแล้วก็มือเปิดนี่โครเมียมจัดมาให้บันไดเขาสวยนี่คุณผู้ชมสีดำนะครับมีการตัวกันลื่นให้ด้วย เวลามีผู้หลักผู้ใหญ่ขึ้น หรือแม้กระทั่งเราขึ้นเองนะเถอะนะครับเวลาที่เป็นรถกระบะสูงนะก็ต้องมีเรื่องของความปลอดภัยอะไรกันไว้ก่อนป่ะเดี๋ยวผมพาไปชมภายในว่าเป็นยังไงกันบ้างนะ ไปดูกันครับป่ะรับรองไม่ผิดหวัง โอ้โห คุณผู้ชมพอเข้ามาด้านในได้สตาร์ทแล้ว หรือได้ลองแบบขยับกุญแจแล้วเฮ้ยสีสันสวยงามนะครับใครที่แบบชื่นชอบหรือใครที่แบบชอบ feel ในเรื่องของการขับขี่ชอบ feel ภายในตัวรถนะเฮ้ยขึ้นมาเห็นรถเราสวยๆเวไฟสวยๆพวงมาลัยจัดมาให้สวยๆ ปุ่มแบบเรียงแบบดีๆ แบบนี้มันน่าใช้นะครับผมหน้าจอของเขานี่ก็ขนาดใหญ่นะครับแล้วก็ในส่วนของแอร์นะครับด้านหน้านี่เห็นไหมปุ่มต่างๆ ผมว่าสวยเลยนะ ดีไซน์เขาออกแบบมาดูใหม่ทันสมัยมาก อุปกรณ์อำนวยความสะดวกต่างๆ ก็มาให้ครบนะครับที่ชาร์จ สิบสอง โวลต์ ยู เอส บี มีให้ สอง จุดเลยด้านล่าง ไอช่องเก็บเศษเหรียญเศษตังค์เนี่ยตรงเนี้ยผมชอบนะ ผมว่ามันดูแบบ detail ดูใส่ใจดี หัวเกียร์ถุงเกียร์สภาพสวยนะครับ แล้วก็ในตัวของเบาะหน้าหลัง สวยงามและแถมในตัวของฝั่งผู้โดยสารนะตัวหลังคาเขาค่อนข้างที่จะสูงนะเวลานั่งก็ดูโปร่งโล่งสบายนะครับเรียกว่านั่งสบายดีไซน์สวยสำหรับในคันนี้นะครับไปเดี๋ยวเราไปดูราคากันดีกว่าว่าคันนี้ราคาเท่าไหร่นะไปไปดูกัน กับราคาคันนี้ครับผมราคาอยู่ที่ ห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับกับปี สองพันยี่สิบ ทักกันมาได้เลยผมว่าไม่ผิดหวังนะพาครอบครัวพาคนที่จะใช้รถคันนี้มาได้เลยนะครับทดลองขับได้บนถนนจริงนะครับผมที่โตโต้คาร์นะเราพาไปลองรถกันได้เลยนะครับลองสมรรถนะไงว่าชอบกันแบบไหน feel ขับขี่เป็นยังไงกันบ้างนะครับผมรับรู้อ่านข้อมูลอ่านรีวิวมาเยอะมาเยอะแล้วนะครับมาทดลองด้วยตัวคุณเองเลยนะครับมาสนใจนะครับเบอร์โทรศัพท์ของเรานะเบอร์เดิมครับ ศูนย์ แปด สาม เจ็ด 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 สี่ เจ็ด และ ศูนย์ แปด สาม เจ็ด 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 ห้า เจ็ด โทรมาได้เลยนะครับทุกช่องทางนะครับมีไลฟ์สดนะในแอปต่างๆนะครับเริ่มตั้งแต่ สิบเอ็ดโมงเป็นต้นไปทักกันมาได้เลยเปิดหน้าจอมือถือรอไว้ได้เลยวันนี้แม็กซ์โตโต้คาร์ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับเฮ้ย <laughs> จะทิ้งตัวจะทิ้งตัวไม่กล้า